สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของพระอริยสงฆ์รูปสำคัญนะคะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งสายวัดป่าค่ะ ท่านเป็นต้นแบบการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่เข้มข้นมากๆ และก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายจริงๆ
ใช่ครับ ท่านเป็นเหมือนผู้บุกเบิกเลยครับ วางรากฐานแนวทางปฏิบัติของพระสายกรรมฐานวัดป่า ที่เน้นชีวิตสมถะสันโดษ และก็มุ่งมั่นภาวนาในป่าเขานะครับ เพื่อขัดเกลากิเลสจริง ๆ แสวงหาความหลุดพ้น
วันนี้เราจะมาสำรวจชีวิตท่านกันนะคะ ทั้งวัดปฏิบัติและก็แก่นคำสอนด้วย โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่เรารวบรวมมานะคะ ทั้งประวัติการปฏิบัติธุดงค์อันเคร่งครัดของท่านคำสอนสำคัญ และก็รวมถึงเรื่องที่ท่านได้รับการยกย่องจากยูเนสโกด้วยค่ะ เราจะมาดูกันว่าทำไมหลวงปู่มั่น ถึงยังเป็นที่เคารพศรัทธามาจนถึงปัจจุบันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นชีวิตของท่านเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ หลวงปู่มั่นมีนามเดิมว่ามั่นแก่นแก้วนะครับ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม พศ 2413 ที่บ้านคำบง จังหวัดอุบลราชธานี บิดามารดาชื่อนายคำด้วง นางจันแก่นแก้วครับผม ท่านบรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ 15 นะครับ แต่ว่าไม่นานก็ต้องลาสิกขา
เอ้าเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
คือคุณพ่อท่านขอไว้นะครับ ให้กลับไปช่วยงานที่บ้านก่อน แต่ถึงจะสึกออกมาแล้วใจท่านก็ยังผูกพันกับผ้าเหลืองอยู่ตลอดเวลา
อ๋อค่ะ แล้วอะไรเป็นจุดที่ทำให้ท่านกลับเข้ามาในทางธรรมอีกครั้งคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือการได้พบกับหลวงปู่เสากลตสีโลครับผม ซึ่งเป็นพระอาจารย์องค์สำคัญอีกรูปของสายวัดป่าเหมือนกัน ตอนนั้นหลวงปู่เสาท่านธุดงค์มาปักกลดอยู่ใกล้ๆบ้านคำบง หลวงปู่มั่นตอนนั้นยังเป็นหนุ่มอยู่ ก็เข้าไปอุปถากดูแล เกิดความเลื่อมใสศรัทธามากๆในปฏิปทาของหลวงปู่เสา ก็เลยตัดสินใจติดตามท่านเข้าเมืองอุบลครับ เพื่อเตรียมตัวอุปสมบท
อืม นั่นก็นำมาสู่การบวชเป็นพระภิกษุของท่านสินะคะ
ถูกต้องครับ พออายุได้ 23 ปี ท่านก็อุปสมบทที่วัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 12 มิถุนายน พศ 2436 มีพระอริยกวีอ่อนธรรมรักขิโต เป็นพระอุปัชฌาย์และก็ได้รับฉายาว่าภูริทัตโต
ภูริทัตโต มีความหมายว่ายังไงคะ
แปลว่าผู้ให้ปัญญา หรือผู้มีปัญญาอันกว้างไกลครับ ซึ่งก็ตรงกับบทบาทของท่านในเวลาต่อมามาก ๆ เลย อ๋อ แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจนิดนึงคือ ภายหลังมีการทำทัลหลีกรรมด้วยครับ
ถ้าหรือฮีกรรมคืออะไรคะ
เป็นพิธีซ้ำเพื่อยืนยันความสมบูรณ์ของการบวชนะครับทำที่แพกลางน้ำมูล เพราะเหมือนมีความไม่แน่ใจบางอย่างเกี่ยวกับพิธีครั้งแรก ก็เลยทำซ้ำเพื่อให้มั่นใจว่าถูกต้องสมบูรณ์จริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ผู้ให้ปัญญานี่เป็นฉายาที่เหมาะกับท่านจริง ๆ นะคะ พอบวชแล้วแนวทางการปฏิบัติของท่านเป็นอย่างไรต่อคะ เห็นชัดว่าท่านเดินตามรอยหลวงปู่เสาอย่างใกล้ชิดเลย
ใช่เลยครับ ท่านศึกษาธรรมปฏิบัติกับหลวงปู่เสาเป็นหลัก ซึ่งก็จะเน้นทั้งสมถกรรมฐาน คือฝึกจิตให้สงบ แล้วก็วิปัสสนากรรมฐาน คือการเจริญปัญญาให้เห็นแจ้ง แต่ว่าหัวใจสำคัญที่ทำให้แนวทางของหลวงปู่มั่นโดดเด่นมากๆก็คือ การยึดมั่นในธุดงควัตรอย่างเคร่งครัดจริง ๆ
ธุดงควัตรอันนี้คือข้อปฏิบัติพิเศษนอกเหนือจากศีลปกติใช่ไหมคะ มีเป้าหมายเพื่ออะไรคะ
ถูกต้องครับ เป็นข้อปฏิบัติที่เข้มข้นขึ้นไปอีก เพื่อขัดเกลากิเลสอย่างยิ่งยวดเลย เป็นการฝึกตนให้อยู่ในกรอบของความมักน้อย สันโดษ ลดความกังวลเรื่องปัจจัยสี่เพื่อให้จิตใจมันปลอดโปร่ง เหมาะแก่การภาวนา หลวงปู่มั่นท่านถือปฏิบัติหลายข้อแบบจริงจังมากจนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตท่านไปเลย
มีข้อไหนที่ท่านเน้นเป็นพิเศษมากๆไหมคะ
ที่เด่นชัดมาก และท่านก็ปฏิบัติเป็นอาจินเลยนะครับ ก็คือการนุ่งห่มผ้าบังสุกุล
ผ้าบังสุกุล
ครับ คือผ้าที่คนเขาทิ้งแล้วนะครับ เอามาซัก มาย้อม มาเย็บเอง ท่านถือข้อนี้บังสุกุลิกังคะตลอดชีวิตเลยนะครับ อาจมีผ่อนปรนบ้างช่วงชรามากๆ แล้วก็มีการฉันในบาตรเพียงใบเดียว เอกปฏิกังคะ และก็สำคัญคือการฉันมื้อเดียว เอกาสนิกกังคะ อันนี้ท่านปฏิบัติมาตลอดแม้กระทั่งตอนที่ท่านอาพาธ
โห แค่ฟังก็รู้สึกถึงความเด็ดเดี่ยวแล้วนะคะเนี่ย การใช้ชีวิตแบบนี้คงไม่ใช่แค่เรื่องของวินัยภายนอก แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจโดยตรงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
แน่นอนครับ ใช่เลย การลดทอนความต้องการทางวัตถุลงมาก ๆ ใช้ชีวิตเรียบง่ายสุด ๆ แบบนี้ มันเป็นการตัดเครื่องผูกพัน ลดภาระทางใจไปได้เยอะเลยครับทำให้จิตมีกำลังมากขึ้นในการต่อสู้กับกิเลสภายใน แล้วก็ยังเป็นแบบอย่างที่สร้างศรัทธาให้คนอื่นด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องการอยู่ในป่า อารัญญิกกังคะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อที่ท่านยึดถือเป็นหลัก ซึ่งสภาพแวดล้อมที่สงบวิเวกแบบนั้น มันเอื้อต่อการภาวนาอย่างยิ่งเลยครับ
พอมีพื้นฐานการปฏิบัติที่เข้มแข็งแบบนี้แล้ว การเดินทางธุดงค์ของท่านก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ท่านจาริกไปหลายที่มากเลยใช่ไหมคะ เพื่อแสวงหาความสงบบำเพ็ญเพียร มีสถานที่ไหนที่แบบว่าเป็นหมุดหมายสำคัญสำคัญในเส้นทางการปฏิบัติของท่านบ้างคะ
ครับ การเดินทางของท่านนี่ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางจริง ๆ ทั้งอีสาน เหนือมีไปลาวด้วยนะครับ แต่ถ้าจะให้พูดถึงจุดที่สำคัญมากๆ ที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยน หรือว่าแสดงถึงความก้าวหน้าทางธรรมของท่านเนี่ย ก็คงมีหลายแห่ง ที่แรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือถ้ำสาลิกา จังหวัดนครนายกครับ อันนี้ราวๆปีพศ
2455 ที่นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากจริง ๆ
เกิดอะไรขึ้นที่นั่นเหรอคะ ที่ถ้ำสาลิกา
คือตอนนั้นท่านเผชิญกับความเจ็บป่วยทางกายที่รุนแรงมากครับ แต่แทนที่ท่านจะยอมแพ้ หรือทุรนทุรายไปกับมัน ท่านกลับใช้เวทนาความเจ็บปวดนั่นแหละ เป็นอารมณ์กรรมฐาน พิจารณาแยกกายแยกจิต จนในที่สุดจิตมันรวมลง เกิดความรู้ความเห็นภายในที่อัศจรรย์ขึ้นมา ท่านเห็นภาพนิมิตอดีตชาติที่เคยเกิดเป็นสุนัขถึง 500 ชาติ
500 ชาติ
ตระนาจนตระหนักว่า ตัวท่านเองเนี่ยเคยตั้งความปรารถนาพุทธภูมิเอาไว้ แต่พอมาเห็นความทุกข์ของการเวียนว่ายตายเกิดแบบเนี้ย ท่านก็เห็นว่ามันเป็นการเดินทางที่ยาวนานเหลือเกิน ก็เลยตัดสินใจถอนความปรารถนานั้น มุ่งมั่นจะบรรลุอรหัตผลให้ได้ในชาตินี้เลย
โอ้โห เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ ที่เปลี่ยนทิศทางการปฏิบัติของท่านไปเลยนะคะ สุดยอดจริง ๆ แล้วมีที่อื่นอีกไหมคะที่สำคัญ
อีกช่วงที่น่าสนใจนะครับ คือตอนที่ท่านได้รับนิมนต์ไปเป็นเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงที่เชียงใหม่ปีพศ 2471 ท่านรับตำแหน่งอยู่แค่พรรษาเดียวนะครับ แล้วท่านก็สละตำแหน่งนั้นไป
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ ตำแหน่งเจ้าวาดวัดใหญ่เลยนะคะ
ท่านให้เหตุผลทำนองว่า ลาภสักการะฆ่าบุรุษให้ตายนะครับ คือท่านมองว่าลาภยศตำแหน่งต่างๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมได้ ท่านก็เลยเลือกที่จะกลับเข้าป่าออกธุดงค์ในภาคเหนือต่ออีกต้อง 12 ปี อันนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่า ท่านให้ความสำคัญกับการปฏิบัติภาวนาเหนือสิ่งอื่นใดจริง ๆ
แสดงว่าท่านมุ่งมั่นกับการปฏิบัติส่วนตัวจริง ๆ ไม่ยึดติดกับตำแหน่งลาภยศใด ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับผม และในช่วงที่ธุดงค์อยู่ภาคเหนือนี้เองครับ ที่ถ้ำดอกคำอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ราวๆปีพศ 2478 เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่ท่านบรรลุธรรมขั้นสูงสุดนะครับ มีบันทึกว่าท่านเคยกล่าวกับหลวงปู่ขาวอนาลโย ซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิดทำนองว่าผมหมดงานที่จะทำแล้ว
เหมือนเป็นในว่าท่านสิ้นสุดกิจในการปฏิบัติแล้ว
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการบอกเป็นในถึงการสิ้นสุดภารกิจทางจิตของท่าน
แล้วในช่วงสุดท้ายของชีวิตล่ะคะ ท่านพำนักอยู่ที่ไหนเป็นหลักคะ
ช่วง 5 ปีสุดท้ายของท่านนะครับ ประมาณพศ 2487 ถึง 2492 ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองผือ หรือชื่อปัจจุบันคือ วัดป่าภูริทัตตธีราวาส จังหวัดสกลนคร ช่วงนี้แหละครับที่ท่านทุ่มเทให้กับการอบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์อย่างเต็มที่จริง ๆ ทำให้มีลูกศิษย์ลูกหามากมายตามมาศึกษาด้วย แล้วคำสอนสำคัญสำคัญของท่านหลายส่วน ก็ถูกบันทึกไว้ในช่วงนี้แหละครับ ซึ่งต่อมาก็รวบรวมเป็นหนังสือมุตโตไทยที่ล้ำค่ามากๆ
จากการเดินทางและสถานที่สำคัญต่างๆ เหล่านี้ทำให้เราเห็นภาพความมุ่งมั่นในการแสวงหาโมกขธรรมของท่าน ชัดเจนมากเลยค่ะ ทีนี้เรามาลงลึกในส่วนของแก่นคำสอนของท่านกันบ้างดีกว่าค่ะ อะไรคือหัวใจสำคัญที่ท่านเน้นย้ำคะ
ครับ ถ้าจะให้สังเคราะห์แก่นคำสอนของหลวงปู่มั่นนะครับ อาจจะสรุปได้เป็นเหมือน 3 เสาหลักสำคัญสำคัญเลยก็ว่าได้ครับ เสาหลักแรกเลยคือความสำคัญสูงสุดของใจ ครับผม ท่านเน้นย้ำเรื่องนี้เสมอๆเลย อย่างที่ท่านสอนว่าจุดที่เยี่ยมยอดของโลกคือใจคำสอนข้อ 3 หรือได้ใจแล้วคือได้ธรรม เห็นใจแล้วคือเห็นธรรม ถึงใจตนแล้วคือถึงพระนิพพาน ข้อ 4 คือทุกอย่างมันเริ่มต้นและจบลงที่ใจนี่แหละครับ การฝึกฝน อบรม แล้วก็ทำความเข้าใจธรรมชาติของใจตัวเองเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
หมายความว่าการปฏิบัติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทาน ศีล ภาวนา ก็เพื่อกลับมาจัดการที่ใจของเรานี้เองเหรอคะ
หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก ที่ต้องอาศัยซึ่งกันและกันคำสอนข้อ 3
อ๋อ ค่ะ
คือการศึกษาคำสอนหรือปริยัติเนี่ยต้องนำไปสู่การลงมือปฏิบัติจริง ๆ หรือปฏิบัติ แล้วผลคือความรู้แจ้งเห็นจริง หรือปฏิเวทมันถึงจะเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่แค่รู้จำจากตำราเฉยๆ
ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะหลวงปู่ท่านเองก็ได้รับการยอมรับว่าบรรลุปฏิสัมภิทาสีคือความแตกฉานรอบรู้ในธรรม ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการอ่านตำราตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าปัญญาที่แท้จริงตามแนวทางของท่านเนี่ย มันเกิดจากการปฏิบัติภาวนาโดยตรงเลย พอจิตได้รับการฝึกฝนจนสงบ ตั้งมั่น มีสติรู้ตัว ปัญญามันก็สามารถเกิดขึ้นเองได้ เห็นธรรมได้จากสิ่งรอบตัว จากการพิจารณาภายในคำสอนข้อ 30 ส่วนปฏิสัมภิทาสี่หรือความแตกฉานในอรรถธรรม ภาษา ปฏิภาณเนี่ย ก็คือผลของการที่ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวทมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเสาหลักที่ 3 คืออะไรคะ
เสาหลักที่ 3 ก็คือรากฐานอันมั่นคงของไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา ผ่านความเพียรครับผม ท่านจะเน้นเรื่องความเพียรมากๆในการต่อสู้กับกิเลสคำสอนข้อ 21 โดยมีศีลเป็นเครื่องควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อย เป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิ สมาธิก็คือความตั้งมั่นของจิตไม่ฟุ้งซ่าน แล้วพอจิตมีสมาธิแล้ว ปัญญาคือความรู้แจ้งในอริยสัจ เห็นความจริงตามหลักไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ มันเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความอดทน ความต่อเนื่องไม่ย่อท้อเลยครับ
สรุปก็คือ เน้นที่ใจเป็นหลัก บูรณาการความรู้สู่การปฏิบัติจริง ๆ แล้วก็ใช้ไตรสิกขาคือศีล สมาธิปัญญาเป็นเครื่องมือ โดยมีความเพียรเป็นพลังขับเคลื่อน ทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือความพ้นทุกข์
ถูกต้องครับ ชัดเจนเลยคำสอนของท่านจึงไม่ใช่ปรัชญาที่เลื่อนลอยนะครับ แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน ตรงไปตรงมา แล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยประสบการณ์ตรงของผู้ปฏิบัติเอง
เป็นคำสอนที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตท่าน และการระลึกถึงท่านกันบ้างค่ะ
ครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านได้ละสังขารอย่างสงบนะครับที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พศ 2492 สิริอายุรวม 79 ปี พรรษา 56 ครับผม บันทึกจากศิษย์ใกล้ชิดหลายท่านก็เล่าตรงกันว่า ท่านสิ้นลมด้วยอาการอันสงบจริงๆ ท่ามกลางศิษยานุศิษย์ที่เฝ้าดูแล
แล้วงานประชุมเพลิงของท่านก็ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์พระกรรมฐานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สำคัญมาก งานประชุมเพลิงจัดขึ้นในวันที่ 31 มกราคม พศ 2493 ณ บริเวณที่ต่อมาได้สร้างเป็นพระอุโบสถของวัดป่าสุทธาวาสในปัจจุบันนี้นะครับ และวันนี้คือวันที่ 31 มกราคม ก็กลายเป็นวันบูรพาจารย์ ที่คณะสงฆ์สายวัดป่า และศิษยานุศิษย์จะร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล และก็รำลึกถึงพระคุณของหลวงปู่มั่น และบูรพาจารย์องค์อื่น ๆ สืบต่อกันมาทุกๆ ปีเลยครับ
ที่วัดป่าสุทธาวาสก็มีพิพิธภัณฑ์ เพื่อรวบรวมเรื่องราวแล้วก็เครื่องอัฐบริขารของท่านไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ สร้างขึ้นตรงบริเวณกุฏิที่ท่านมรณภาพเลยครับ ข้างในก็จะประดิษฐานอธิธาตแล้วก็เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ที่สะท้อนชีวิตอันเรียบง่าย สมถะของท่านได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังมีจันทสารเจติยานุสรณ์ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่หลุยจันทสาโรศิษย์อีกรูปหนึ่ง สร้างอยู่ใกล้ๆกันตามพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยครับ
ถ้าจะพูดถึงมรดกที่สำคัญที่สุดของหลวงปู่มั่นจริง ๆ ก็คงหนีไม่พ้นแนวทางการปฏิบัติ และศิษยานุศิษย์จำนวนมากที่สืบทอดต่อมานะคะ
แน่นอนครับ อันนี้คือมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย ท่านคือพระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่าอย่างแท้จริง ปฏิปทาคำสอนของท่านได้รับการสืบทอดผ่านศิษย์เอกจำนวนมากมายมหาศาล ซึ่งแต่ละรูปก็ล้วนเป็นพระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงมากๆ อย่างเช่นหลวงปู่ฝันอาจารโร หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงปู่เทศเทสรังสี หลวงปู่ดูลอตุโล หลวงปู่ชอบฐานสโม โอ้ อีกนับไม่ถ้วนเลยครับ ซึ่งทุกท่านก็สร้างคุณูปการะอันยิ่งใหญ่กับวงการพระพุทธศาสนาไทยมาโดยตลอด
และความสำคัญของท่านก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศไทยนะคะ ท่านได้รับการยกย่องในระดับนานาชาติด้วย
ใช่ครับ อันนี้น่าชื่นใจมาก ในวาระครบรอบ 150 ปีชาตกาลของท่าน คือช่วงปีพศ 2563 ถึง 2564 องค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพครับ
สาขาสันติภาพเลยนะคะ
ครับผม ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าแนวทางปฏิบัติเพื่อสร้างสันติสุขภายในจิตใจ ที่หลวงปู่ท่านชี้แนะไว้นั้น มันมีคุณค่าและความสำคัญต่อมวลมนุษยชาติจริง ๆ ไม่ใช่เฉพาะแค่ชาวพุทธหรือคนไทยเท่านั้น
การที่เราได้สำรวจเรื่องราวของหลวงปู่มั่นในวันนี้ ทำให้เห็นถึงความแน่วแน่ในการปฏิบัติ ความลึกซึ้งของคำสอน แล้วก็มรดกธรรมที่ท่านทิ้งไว้มากมายเลยค่ะ ทั้งหมดนี้มีความหมายหรือให้ข้อคิดอะไรกับพวกเราในยุคปัจจุบันได้บ้างคะ
ผมคิดว่านะครับท่ามกลางโลกยุคปัจจุบันที่มันเต็มไปด้วยความวุ่นวาย สิ่งเร้าต่างๆ ข้อมูลข่าวสารที่มันถาโถมเข้ามาหาเราตลอดเวลาเนี่ยคำสอนและแบบอย่างของหลวงปู่มั่น ชวนให้เราหันกลับมาให้ความสำคัญกับโลกภายในของตัวเองมากขึ้นครับ ลองนึกถึงคำสอนที่ท่านเน้นเรื่องการฝึกฝนจิตใจ หรือการแสวงหาความสงบวิเวก เพื่อพิจารณาธรรม อย่างคำสอนข้อ 29 ที่ให้หลีกเร้นจากสิ่งยั่วยวน ไปอยู่ในที่สงัดเพื่อกำจัดกิเลส มันอาจจะกระตุ้นให้เราลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับว่า เอ๊ะ ในแต่ละวันเนี่ยเราปล่อยให้สิ่งภายนอกดึงความสนใจ ดึงพลังงานของเราไปมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าเราลองจัดสรรเวลาดูแม้จะแค่เล็กน้อยก็ยังดี เพื่อกลับมาอยู่กับตัวเองจริง ๆ สังเกตลมหายใจ หรือพิจารณาความคิดความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องไปตัดสินมันนะครับ มันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจโลกในมุมที่ต่างออกไป และอาจจะพบกับความสงบสุขที่แท้จริงจากข้างในได้ หรือเปล่า อะไรทำนองนี้นะครับ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เรานำไปขบคิด หรือทดลองปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ชวนให้กลับมามองตัวเองจริง ๆ ค่ะ หวังว่าการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในวันนี้ จะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ